ผมบอกแล้วนะครับกผมแตกนะพี่เนี่ยเนี Mull ่ยตอนนั้นเนี爸爸่ยเนี่ยขวดตกแตกเนี่ยผมจะให้ใครมาเปลี่ยนเนี่ยผมไม่ดูเรื่องผมอยู่ในบ้านหลังนี้ผมจะนอนเอามือก็ไปนอนนี่เอาเขาไปนอนเขาไปนอนเนอี่ยเอาเอาคนดีนะเขไปนอน แล้วตรงนี้พี่แต่ก็เหมือนกันครับเหมือนกันเลยครับต้นขวดก่อนแล้วก็ค่อยกระเด็นไป ครับพี่เมื่อคืนได้รับแจ้งว่ายังไงบ้างครับรับแจ้งว่ามีเหตุสองศูนย์หมู่บ้านบานชื่นแล้วเจ้าหน้าที่ขอเราไปทําแผลผู้ได้รับบาดเจ็บแต่พอไปถึงผู้ได้รับบาดเจ็บเอะอะโวยวายแถมด่าทอตํารวจแล้วก็กู้ภัยแล้วหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นพี่เขาก็วิ่งไปเอามีดแล้วก็ขวดเพื่อจะมาปาใส่ตํารวจแล้วก็กู้ภัยแล้วก็เลยปามาโดนรถแล้วก็โดนลูกไา่ได้รับบาดเจ็บ ทั้งๆที่เมื่อคืนนี่เราไปเพื่อจะทําอะไรพี่ทำแผลครับไปเพื่อที่จะทําแผลใช่ครับไปช่วยเขาใช่ครับไปช่วยเหลือไปช่วยเหลือเขาใช่ครับแต่เขามีท่าทีมาบโวยวายหรือว่างเไอ้อโวยวายด่าเยอะทุกอย่างครับเขารู้ไหมว่าเราจะไปทําแผลเขารู้ครับอ๋อแล้วพฤติกรรมอย่างนี้มันเป็นยังไงพี่สร้างความเดือดร้อนยังไงบ้างครับทั้งๆั้ที่เราจะไปช่วยข้างบ้านน่ะตอนนี้เขาจาเขาก็ไม่เอากันแล้วเพราะเขาทําเรื่องมาเยอะจนชาวบ้านเขาเอือมและอากันแล้วบ้านเนี้ย S <S <S เขาอยู่กันกี่คนพี่อยู่กันสามคนสี่แล้วก็เด็กอีกสองแต่คนเนี้คนที่ก่อเหตุอ่ะเพิ่งจะมาได้เจ็ดวันเ<อ>พิ่งจะมาอยู่ได้เจ็ดวันอยู่กับพี่ชายมาอยู่แล้วก็ไม่มีเรื่องกับชาวบ้านเลยมีครับมีเรื่องกับชาวบ้านเลยอตอนที่ไปเนี่ยตำรวจบอกว่าเขาว่าไปเตะชาวบ้านก่อนอไปม,มีเรื่องกับชาวบ้านแล้วชาวบ้านก็เลยเหมือนกับชกต่อยกันธรรมดาอืแล้วก็เลยโทรให้กู้ภัยไปทําแผลเพื่อจะนําส่งโรงพยาบาล<อ>แต่ปรากฏโดนครับ ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า20ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆสาระความบันเทิงข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram YouTube TikTok และ X และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วนะคะ